มาดูเรื่องการปราบปรามยาเสพติดบ้างค่ะทหารพรานกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์เก้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ส่วนที่กำลังตรวจยึดยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนหรือยาไอซ์จำนวนหนึ่งท่อน้ำหนักรวมประมาณหนึ่งกิโลกรัมค่ะ กองบังคับการควบคุมที่สามกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์เก้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ได้รับแจ้งว่าจะมีการลักลอบส่งยาเสพติดในพื้นที่รับผิดชอบจึงได้บูรณาการกำลังร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงที่เกี่ยวข้องเข้าไปซุ่มทำการเฝ้าตรวจที่บริเวณปากห้วยสงาวริมฝั่งแม่น้ำโขงจนกระทั่งเช้ามืดของวันนี้นะคะเวลาประมาณตีห้าค่ะเจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงเรือแล่นเข้ามาจากบ้านก้อนคำเมืองหมื่นของแขวงเวียงจันทร์สปป.ลาวเรือลำดังกล่าวเข้ามาจอดที่บริเวณปากห้วยสงาวริมฝั่งแม่น้ำโขงพื้นที่บ้านโนนสวรรค์หมู่ที่แปดตำบลห้วยพิชัยอำเภอปากชมจังหวัดเลยแล้วก็ขับกลับไปยังฝั่งสปป.ลาว ชุดซุ่มเฝ้าตรวจได้เข้าตรวจสอบพื้นที่พบหีบห่อวัตถุต้องสงสัยหนึ่งห่อแต่ไม่พบบุคคลใดอยู่ที่บริเวณดังกล่าวและแสดงตนเป็นเจ้าของจึงทำการเฝ้าตรวจต่อไปจนกระทั่งเวลาเจ็ดโมงเช้าทางหน่วยจึงได้ประสานหน่วยงานข้างเคียงเข้าร่วมตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยดังกล่าวพบว่าข้างในเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาไอซ์จำนวนหนึ่งห่อห่อด้วยถุงพลาสติกใสมีอักษรย่อนะคะตัว C กับตัว B ประทับไว้ภายในถุงพบพลาสติกสีทองรูปกาน้ำชาดาวห้าดวงมีอักษรภาษาจีนภาษาอังกฤษและตัวเลขหกหกหกประทับไว้ภายในถุง นอกจากนี้ค่ะตำรวจได้ตรวจยึดนะคะแล้วก็นำส่งของกลางให้กับพนักงานสอบสวนสภ.ปากชมเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป